ที่จะติดต่อสอบถามสถานะเหรียญได้ทุกเหรียญเลยนะฮะอ่ะนี่ก็มีกำแพงแก้วด้วยนะพี่ๆนะ นี่ฮะ อ่ากำแพงแก้วนะสร้างแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญบนปัตตภีนี้นะฮะนะครับอยู่นี่นะฮะสี่เหรียญนะครับมีสี่เหรียญนะฮะเหรียญกำแพงแก้วนะฮะกำแพงแก้วปลุกเสกในวาระเดียวกันกับเหรียญคงกระพันชาตรีนะครับเหรียญคงกระพันชาตรีนะอันนี้จะสร้างน้อยกว่าเหรียญคงกระพันแค่หนึ่งเหรียญนะอ่าอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะคงกระพันชาตรีสร้างแค่ห้าร้อยเหรียญเท่านั้นนะฮะนี่กำแพงแก้วนะครับอ่าสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้สวยมากเลยนะ อ่าเหรียญนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะฮะเหรียญกำแพงแก้วนะฮะกำแพงแก้วปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะนะฮะสร้างกำแพงแก้วรอบอุโบสถวัดนางหมันนะครับนะอ่ะ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ก็ ท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปวโรก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามานะครับตามที่ แจ้งเมื่อสักครู่นะฮะนี่ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม